นี่ x x bar มากกว่าครูเขียนสัญลักษณ์มากกว่าจาก x bar คือแปดสิบสี่ลบมิวมิวคือแปดสิบ หาร สองจุดสี่สองแปดห้าอ้าวกดเครื่องคิดเลขสี่หาร สองจุดสี่สองแปดห้าเอาทศนิยมแค่สองตำแหน่งเพราะค่า z ในตารางมีสองตำแหน่ง สี่ตั้งหาร สองจุดสี่สองแปดห้า
หนึ่งจุดหกสี่
เอาสองตำแหน่งนะ
หนึ่งจุดหกสี่
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดหกสี่
หกสี่ถูกต้องนะ
ครับ
ตำแหน่งที่สามคืออะไร
เจ็ดเป็นหกห้าครับ
หกสี่เจ็ดเหรอ
จุดเจ็ดครับผมเจ็ด
หกสี่เจ็ดก็ปัดเป็นหกห้าเอาสองตำแหน่ง
หกห้า
อันนั้นสี่สองจุดสี่สองแปดห้าก็เป็นสองจุดสี่สองแปดหกครับ
นะ เออช่างมันเอาค่าแปดห้าแปดหกแปดหกปัดมาเดี๋ยวมันก็ได้แค่นั้นนะเอาแปดหก
มึงจะทำให้งงทำไมวะ
เอาแปดหก เอาแปดหกเอาเอาสี่หารสองจุดสองสี่แปดหกสิบ ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
หนึ่งจุดอะไร
หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
เฮ้ย
เดี๋ยวอาจารย์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สี่หารสองจุด
เปลี่ยนเลยไหม
ตัวหารมันมากขึ้นทำไมผลลัพธ์มันมากอ่ะ
สองสี่แปดหก
สี่หารสองจุดสี่สองแปดหกอ่ะ
นะฮะหารสองจุดสองสี่แปดหก
หนึ่งจุดหกสี่
ก็เหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
เห็นไหมเหมือนเดิมอ้าว
เหมือนเดิมครับ
ค่าคำนวณตรงนี้อยู่ที่หน้าที่ของเรานะเวลาเราคำนวณผิดถูกค่าคะแนนตัดคะแนนนะเหมือนอย่างที่สอบที่ผ่านมาน่ะ
ของกูมันเออหรือเปล่าวะ
เออถูกแล้ว
อ่าได้แซบเสร็จเรียบร้อย นั่งข้างหลังไม่รู้เรื่องหรอกย้ายมานั่งข้างหน้าเลยสามคนนั่นแหละเร็ว มาข้างหน้าเลย เธอจะสอบไม่ผ่านนะห้าสิบคะแนนนะเร็วเข้ามา อ้าวหยุดดูบนกระดานตอนนี้แปลงคะแนน x bar จากแปดสิบสี่เป็นคะแนน z ดูก่อนดูก่อนยังไม่ยังไม่จดแปลงแปลงคะแนน x bar จากแปดสิบสี่เป็นคะแนน z นั่นหมายว่าคือความน่าจะเป็นที่ z มากกว่าแปลงแปลงตัวนี้เป็น z ละมากกว่า หนึ่งจุดหกห้า มากกว่า หนึ่งจุดหกห้า คือที่ตรงไหนนั่นก็คือแผ่นตาราง ไอ้ไอ้พื้นที่ใต้โค้งออมสินเอาตารางใต้โค้งมาดู
ครับ หนึ่งจุดหกห้า หนึ่งจุดหกห้าคือ
ศูนย์
หนึ่งจุดหกห้า
ศูนย์
ศูนย์จุดสี่สี่ห้าสอง
อยู่นี่ดูนี่นะหนึ่งจุดห้าห้าอยู่นี่ เอาประมาณว่าตรงนี้นะนี่คือ z เท่ากับ หนึ่งจุดหกห้า
ศูนย์จุดสี่
ศูนย์จุดสี่สี่
หยุดหยุดดูค่าคะแนนเดี๋ยวดูก่อน ความหมายของโจทย์ข้อนี้ถามว่าความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะซื้อของโดยเฉลี่ยมากกว่าแปดสิบสี่บาทหาได้จากค่าตารางใต้โค้งปกติคือพื้นที่ตรงนี้ คำตอบจะต้องเอาตรงนี้ไปตอบคนไหนที่ดูแผ่นเอกสารดูไม่รู้เรื่องแน่เพราะเขาใช้ตารางเต็มรูปแต่ครูมาใช้ตารางครึ่งรูป ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จะเป็นค่าคำตอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หาได้จาก เมื่อกี้ออมสินบอกครูมาค่า Z ที่ หนึ่งจุดหกห้า คืออะไรตอบครูเดี๋ยวนี้เร็วออมสิน
ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ห้า
ฮะ
ศูนย์จุดสี่ห้า
ศูนย์จุด
สี่ห้า
ศูนย์ห้า
สี่ห้า
ศูนย์ห้า
เอานะ ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ห้า คือพื้นที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ครึ่งลูกลบจากตรงนี้ นี่ครูอาจจะวาดรูปผิดพลาดไปนิดหน่อย พื้นที่ครึ่งลูกเท่าไหร่ จุดห้าจุดห้าจุดห้าลบศูนย์จุดห้าลบศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ห้าคำตอบก็เท่ากับศูนย์จุดเท่าไหร่ ศูนย์ ฮะ ถูกป่ะ เอาจุดห้าลบ
ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าห้า
จุด งง งง
คือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งที่อย่างเงี้ย
ครึ่งหนึ่งของใจ
ครึ่งหนึ่งของ